อยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง เรามีป่าไม้ สมบูรณ์ ไรนาสดใส เฟื่องฟ้า โบราณสถาน ส่งน้ำ เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล
ครับมาถึงช่วงของข่าวเด่นประเด็นสำคัญหนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้ากับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับวันนี้ท่านก็มาที่ห้องส่งอีกหนึ่งวันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณออสค่ะวันนี้เนี่ยพี่จริงๆเมื่อวานเนี้ยพี่เพิ่งจะบินไป กรุงเทพเนาะเพราะว่าอ่าแล้วก็รีบกลับมาเพราะว่าวันนี้มีความตั้งใจเป็นอย่างสูงเลยที่ต้องมาออกรายการนี้ได้วันนี้เป็นวันสุดท้ายพฤหัสสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ
อืม ครับ
ซึ่ง บุคคลสำคัญในวันนี้ที่พี่จะพูดเนี่ยพี่ก็ตั้งใจที่จะพูดเรื่องนี้มาหลายปีละแต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครบหนึ่งร้อยพรรษา เรียกว่าอายุร้อยปีเรียกภาษาชาวบ้าน
ครับ
ของพระองค์ท่านซึ่งพี่มีความเคารพพระองค์ท่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็นับถือเสมอมาแล้วก็มีความ ได้มีบุญนิดหน่อยที่ได้ มีอะไรคล้ายพระองค์ท่านอยู่ที่เมื่อวานไปวันก่อนไปกรุงเทพเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยคุณลูกสาวเกร็ดเล็กๆนิดนึงนะคะลูกสาวพี่ก็ได้รับคุณหมอแอนเนี่ยก็ว่าที่แพทย์หญิงณัฐธิดาชูกลิ่นเนี่ยก็ได้รับ เพิ่งจะทราบว่า มหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเป็นโรงพยาบาลเลิศสินกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยไม่ได้มีการพิธีรับเสื้อกาวแพทย์เนี่ยมาสามปีละเพราะมันเป็นโควิด
ครับ
นี่ก็เลยเป็นพิธีใหญ่ซึ่งท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยมามอบให้ท่านก็รับมอบนักศึกษาจาก มหาวิทยาลัยรังสิตไปอยู่อ้อมอกของกรมการแพทย์ละก็เป็นพิธีใหญ่พอสมควรเลยก็
อืม
ก็ยื่นยาวเลยค่ะแล้วพี่ก็รีบบินกลับมาเพราะกลัวไม่ได้ออกรายการนี้นะคะก็เป็นเป็นเหมือนกับแพทย์ทั้งหมดหกปีเนาะ
ครับ ครับ
อ่ายังไม่รวม Resident สามปีก็เรียนเกี่ยวกับ วิชาความรู้พื้นฐาน เรียกว่าภาคทฤษฎีไปแล้วล่ะพอนี้ภาคคลินิกเขาเรียกว่าภาคปฏิบัติพี่ไปนั่งฟังโอ้อาจารย์เขาบรรยายพอดีท่านรองอธิบดีเนี่ยติดราชการก็เลยมาช้านิดนึงระหว่างนั้นเขาก็ผลัดอาจารย์รองผู้อำนวยการผู้อำนวยการเนี่ยก็ผลัดกันมาพูดนู่นพูดนี่กันพี่ก็ได้ความรู้เลยได้ความรู้เพิ่มเติมไปอีกนะเนี่ยแล้วพี่ก็เพิ่งทราบว่าเพื่อนที่สวปอมสเก้าพี่เนี่ยดรอนุชิตที่เป็นสปอนเซอร์วัดศรีสะเกษเนี่ยเป็นพี่ชายของผอนะ ผอชื่อนายแพทย์อดิศักดิ์ย้ายมาจากปัตตานีมาไกลมากเลย
อืมครับ ครับ
ลัดฟ้ามาเลยค่ะนะคะอันนี้ก็ได้ความรู้มากมายวันนี้ก็ตั้งใจบินกลับมานะเครื่องบิน
อืม
Lion Air ก็แถมนิดหน่อย กว่าจะถึงก็ดึกวันนี้เนี่ยเป็นวันครบท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่าวันวัน อาทิตย์นี้นะสามท่านผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปขอโหลดบัตรเข้าชมงานได้ฟรีนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตครบร้อยพระชันษา เขาเรียกว่า Tribute to Her Royal Highness Princess Galyani Vadhana a hundred Years Concert ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะที่ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมของเอ่อ กระทรวงวัฒนธรรมบัตรฟรีค่ะโหลดได้เลยคนละสองใบ
อืมครับ
นะคะก็เป็นมีดรณดาประภัยสุจริตคุณมีใครแบบเยอะแยะทั้งฝรั่งทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นเนี่ยมาร่วมบรรเลงเพลงเป็นภาษาฝรั่งเศสพระองค์ท่าน
ครับ
นะฉลองเฉลิมวันเกิดครบทั้งหมดหนึ่งร้อยปีเอ่อ เอ่อเข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับ
นะคะ สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยท่านเป็น ท่านเกิดเมื่อวันที่ประสบประสูติเมื่อวันที่หกพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะพี่ตุ๊กเนี่ยกับลูกชายเนี่ยก็มีบุญนิดนึงที่ได้มีติ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับท่านก็คือพี่ตุ๊กกับลูกชายก็เกิดวันที่หกพฤษภาเหมือนกันแต่ต่างปีกันเนาะสรุปแล้ววันนี้สองพันสี่ร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ครบหนึ่งร้อยปีเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาเราต้องมาพูดถึงท่านนะคะท่านเป็นศาสตราจารย์พิเศษ พลเอกหญิงพลเรือเอกหญิงพลอากาศเอกหญิง สมเด็จเจ้าฟ้าพี่นางพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะท่านเกิดนะคะประสูติหกพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบหกและก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นพระราชธิดาองค์เดียวนะองค์เดียวเท่านั้นในสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนก เมื่อวานพี่ก็ไปถ่ายรูปกับพระองค์ท่านพระบรมราชนกเขาพูดถึงท่านวันที่เมื่อวานท่านรองอธิบดีพูดถึงที่ท่านตรัสว่ายังไงว่าต้องเห็นความสำคัญ คนไข้เป็นที่หนึ่งก่อนเราเห็นแต่ประโยชน์ส่วนรวมพี่เนี่ยนั่งร้องไห้เลยนะ กับสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชชนนีที่เราเรียกว่าสมเด็จย่านะ นะคะ แล้วก็เป็นเรียกว่าพี่พี่ไม่อาจเป็นเรื่องราชศัพท์แล้วกันจะได้เร็วๆเนาะ
ครับ
ก็เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาท้องเดียวกันกับรัชกาลที่แปดและเก้าแปลว่าท่านเป็นพี่สาวของสองรัชกาลยิ่งใหญ่ขนาดไหนเหมือนสมเด็จย่าเป็นแม่ของสองรัชกาลแล้วก็เป็นป้าของรัชกาลที่สิบอีกถูกไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะคราวนี้ ท่านเกิดที่ไหนนะคะท่านเกิดที่เอ่อ ที่อังกฤษ ตอนนั้นอย่าลืมว่าที่พี่เล่าข่าวที่แล้วว่า สมเด็จย่าเนี่ยก็คือนางสาวสังวาลตลพัฒน์เนี่ยได้ทุนเมื่อเมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงโรงพยาบาลศิริราชเนาะอันนี้คือแพทย์
ครับ
ในเมื่อเอ่อเอ่อ เรียกว่าพี่น้องท้องเดียวกันสามคนคือพระนางเจ้าสุนันทากุมารีพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระจังเจ้าสวภาผ่องศรีสวภาผ่องศรีก็คือสมเด็จพระศรีพระชเวนทราบรมราชินีนาถท่านมีลูกคนโตชื่อศิริราชกุฏภัณฑ์ที่เป็นโรงพยาบาลศิริราชคราวนี้พี่สาวคนกลางเขาชื่อท่านชื่อเล็กนะพี่สาวคนกลางก็คือสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมบรมราชินีนะก็คือย่าของรัชกาลที่เก้า ย่าทวดของรัชกาลที่สิบถูกไหมคะก็เลยส่งเสริมพยาบาลนักเรียนพยาบาลคนแรกที่ได้ทุนก็คือนางสาวสังวาลตลพัฒน์ที่เป็นสมเด็จย่าเหล่านี้แหละ ก็ไปพบรักกันตอนนั้นเนี่ย พ่อพ่อรัชกาลที่เก้าเรียกว่าสมเด็จพระเมตตาเนี่ยเรียน นักเรียนในเรืออยู่อังกฤษก็ไปรับ ก็ข้ามฟากไปไปที่ อเมริกาไปรับ เรียกว่านักเรียนพยาบาลสองคนก็หลงรักกัน ท่านก็เลยย้ายมาเรียน ฮาร์วาร์ดเป็นเป็นโรงเรียนแพทย์ถูกไหมคะ แต่ว่าสมเด็จพระพี่นางเธอเนี่ยตอนเนี้ยเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒน์แต่งงานกันเรียบร้อยก็กลับไปเพราะเอิญไปเกิดที่อังกฤษ นะคะประสูติเมื่อวันที่หกพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบหกณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเป็นพระธิดาองค์แรกนะคะนามแรกประสูติท่านเกิดเดือนพี่ตุ๊ก ก็พี่ตุ๊กอยู่เมืองนอกท่านพี่ตุ๊กก็ชื่อเดียวกับท่านนะท่านชื่อเบ นามสกุลสงขลาเพราะว่าพระมหิตลาธิเบศรเป็นกรมหลวงสงขลานครินทร์ถูกไหมถูกไหมคะ อังกฤษก็คือในในในพระสุวรรณบัตรที่ตอนเกิดเนี่ยจะคือว่าเม last name คือสงขลาง่ายๆเลยเมเพราะเกิดเดือนพฤษภาก็เมตอนพี่ตุ๊กอยู่อเมริกาเขาเรียกตุ๊กไม่ได้เหมือนกันเรียกทุกทุกทุกเราก็ทุกมากแล้วนะเลยเปลี่ยนเป็นเมไป ซึ่งเป็นซึ่งเป็นเดือนที่พระองค์ประสูตินะคะซึ่งต่อมาทราบฝ่าละออง ธุลีพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคือท่านเกิดรัชกาลที่หกจึงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน คำว่าหม่อมเจ้ากัลยาณิวัฒนา คำว่าวัฒนานี่เป็นพระนามที่ทรงตั้งตามพระนามาภิไธยของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีก็คือแม่กลาง นะคะคนคนแรกคือพระนางเรือล่มแล้วแม่กลางแล้วก็แม่เล็กที่ที่ที่รัชกาลที่ห้าเรียกว่าแม่กลางแม่เล็กเนี่ยแม่เล็กก็คือ เอ่อ เอ่อแม่ของรัชกาลที่ หกกับเจ็ดเนาะเรื่องมันยาวหน่อยนะคะซึ่งเป็นสมเด็จพระพันวษายิกาเจ้าก็คือย่านะคะ นั่นต่อมาได้ทรงพระสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดโปรดกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ากัลยาณิวัฒนาสรุปแล้วตอนที่เกิด พระพี่นางรัชกาลที่แปดที่เก้ามีพระยศเป็นหม่อมเจ้า ถูกไหมคะแล้วรัชกาลที่ เจ็ด ก็เลยเปลี่ยนเป็นพระองค์เจ้านะคะนะตอนหลังจากประสูติได้ไม่นานเนี่ยพระบรมชนกก็ย้ายจากเอ่อ จากลอนดอนไปเซาท์บอร์นนะคะแล้วก็ต่อมาก็ย้ายไปประทับที่เยอรมนีเมื่อเป็นปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ท่านเกิด สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เกิดอะไรขึ้นคะ สิ่งที่สำคัญมากมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งประสูติที่นั่นคือรัชกาลที่แปดประสูตินะคะที่พระราชสมภพสมเด็จพระพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมเมดลพระอัฐมรามาธิบดีบดินทรนะคะได้เสด็จพระราชสมภพณเมืองไฮเดนเบิร์ก ไฮเดนเบิร์กนี่เป็นเมืองที่สำคัญนะคะเพราะมันมีบอลลูนร้อนจำได้ไหมคะที่เราเคยคุยกันเมื่อสองปีก่อนนะคะนะคะและสมเด็จพระบรมชนกก็เสด็จกลับครั้งอีกครั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เพื่อร่วมเสด็จงานพระราชพิธีพระบรมศพของรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วต่อมาเนี่ยก็ทั้งครอบครัวเนี่ยก็สองตอนนี้มีลูกสองละ คือพระพี่นางกับรัชกาลที่แปดก็ย้ายไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองโลซานเพราะว่าเอ่อ เรามันจะมีที่เลี้ยงเด็กที่ชื่อซองโซเล่นะคะซึ่งเป็นแพทย์เป็นเจ้าของรัชกาลที่ สมสมเด็จย่าท่านก็มองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะให้ พระเจ้าอยู่หัวหมายถึงว่าลูกสองคนเนี่ยได้รับการดูแลที่ดีต่อมานะคะ พระบรมชนกก็เสด็จไปเมืองบอสตันแมสซาชูเซตส์อ่าตอนนี้กลับไปเรียนอะไรคะเรียนแพทย์ ถูกไหมคะเรียนแพทย์ที่ฮาร์วาร์ดนะคะท่านก็ไปเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ แล้วก็สมเด็จพระสมเด็จย่าก็ เรียนด้านจิตวิทยาการทำอาหารและโภชนาการที่วิทยาลัยซิมมอนนะคะแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นที่ ที่ฮาร์วาร์ด มีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เกิดที่โรงพยาบาลพระราชสมภพที่โรงพยาบาล Mount Auburn Mount Auburn แปลว่าสีน้ำตาลแดงนะคะพี่ก็จบมหาวิทยาลัยที่ชื่อ Auburn แปลว่าสีน้ำตาลแดงของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นเหมือนกับ โรงพยาบาลประจำมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยก็มีพระบาทสมวันที่ห้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะก็มีพระราชสมภพของรัชกาลที่เก้าเกิดขึ้นสรุปแล้ว ลูกๆเกิดเมืองนอกหมดเลย แล้วรัชกาลที่เก้าก็เนื่องจากเกิดที่อเมริกาท่านก็ถือสองสัญชาติท่านก็เป็นอเมริกันก่อนไทยด้วยนะ <laughs> ถูกไหมคะแล้วพระพี่นางเกิดที่อังกฤษ รัชกาลที่แปดเกิดที่เยอรมันนะรัชกาลที่เก้าเกิดที่อเมริกา ลูกๆเป็นต่างประเทศหมดเลยนะคะคราวนี้ ต่อมาท่านก็ย้ายกลับไปที่ ที่เมืองปุยยีที่กโลซานแล้วก็ มีมีวิลล่าชื่อวิลล่าวัฒนานะคะต่อมาก็ทรงหลังจากนั้นท่านก็กลับมาเมืองไทยและได้ รับการ ศึกษาที่โรงการประถมศึกษาที่โรงเรียนราชินีโรงเรียนพี่ตุ๊กนี่แหละ แต่พี่พี่เนี่ยรุ่นเจ็ดสิบเอ็ดรุ่นเดียวกับพระองค์เจ้าสมสวลีตอนนั้นท่านเป็นหม่อมหลวงสมสวลีนะคะ แล้วจะเชื่อไหมคะว่าสมเด็จพระพี่นางเนี่ยทรงตรัสได้หลายภาษามากประมาณห้าภาษาเริ่มจาก ฝรั่งเศสเยอรมันนะคะแล้วก็อังกฤษ สายภาษาเยอะแยะมากทุกอย่างเลยเนี่ยไม่รวมไทยเนาะอันนี้ห้าภาษาเอ็กซ์ตร้าเนี่ยก็คือ
ครับ
ใครๆแล้วท่านทรงทรงดนตรีเพราะมากร้องเพลงเพราะมาก แต่ท่านจบอะไรรู้ไหม ลองทายสิคุณออน ท่านเรียนอะไรไม่น่าจะเชื่อเลย
ครับ
ทายสิ
อะไรฮะ <laughs> ไม่ได้เลย
ท่านเรียนเคมี
โอ้
นี่คือเป็นเหตุผลที่ทำไมสมเด็จพระน้องนางเธอนี่ทั้งเก่งเคมีได้เชื้อสายมาจาก
ครับ
เสด็จป้านี่เองก็คือพระปิตุฉาเจ้าเนาะนี่แหละ
ครับ
เรียนเคมีนะที่มหาวิทยาลัยโลซานนะเป็นคนที่เก่งมากและยังศึกษาวิชาศึกษาวรรณคดีนะปรัชญาจิตวิทยาด้วยแล้วก็สมเด็จท่านส่งวิทยาศาสตร์สาขาเคมี diplômé de chimie เออเออะไรนะแล้วก็ยังอีกหลายเรื่องมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น ในวันที่สองมีนาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในปีปฏิทินสากลคือเจ็ดสิบแปดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัตินะ ดังนั้นโดยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรจึงเชิญเสด็จพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลทรงสืบราชสสืบสันติวงศ์ ต่อมา ในพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ากัลยาณิวัฒนาซึ่งในฐานะที่เป็นพระโสธรเชษฐภคินีก็คือแม่พ่อแม่ท้องเดียวกันในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ คณะผู้สำเร็จราชการแห่งพระองค์ในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลจึงประกาศเฉลิมพระเกียรติขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ ทางการเสกสมรสก็คือครั้งแรกที่ทรงเสกสมรสจาก กับลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์นะคะตามกฎมนเทียนบานเหมือนกับเจ้าพระหญิงองค์ใหญ่อะ ก็ไปแต่งงานนะคะด้วยการเสกสมรสแห่งเจ้านายในพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับพันเอกอารามรัตนกุลเสรีเลิงฤทธิ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เจ็ด
ครับ
พันเอกอร่ามเนี่ยจริงๆเป็นนักเรียนเรียกว่าเติบโตมาด้วยกันนะที่โลซานเลย
ครับ
ตอนที่จำได้ไหมคะที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย ประสบอุบัติเหตุที่ไปฝรั่งเศสที่ว่าสูญเสียพระเนตรแล้วก็นิ้วข้อเท้านิดหนึ่งอ่ะ พันเอกอร่ามก็ก็ขับรถไปด้วยกันแล้วก็รถก็ อาจจะหลบรถบรรทุกหรืออะไรเนี่ยก็ตกลงไปที่เดียวกับที่ เจ้าหญิงเกรซแห่งโมนาโคตกนะแต่ว่าเจ้าหญิงเกรซสิ้นพระชนม์ที่เป็นเหตุให้พระเจ้าน้องยาเธอได้ ไปดีอยู่ความดูแลของ เอกอัครราชทูตไทยประจำฝรั่งเศสซึ่งเป็นหม่อมเจ้านักขัตมงคลแล้วหม่อมเจ้านักขัตมงคลก็นามสกุลกิติยากรมีลูกอยู่สี่คน คนแรกชื่อคือ อ่า อ่านายศาสตราจารย์ดรนายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรคนที่สองคือหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากรพ่อของพระองค์โสมเนาะคนที่สามชื่อสิริกิติ์คุณคุณไหมคะคนที่สี่ชื่อบุษบาเนาะนี่ก็เลยเป็นเหตุให้พบรักไง
ครับ
พอทรงประสบอุบัติเหตุก็ต้องไปรักษาตัวอยู่เยอะมากเลยนะแล้วก็ ท่านสมรสกับพันเอกอร่ามรัตนกุลเสรีเลิงฤทธิ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด พระองค์มีพระธิดาองค์เดียวคือท่านผู้หญิงทัศนาวรัยสอนสงครามสกุลเดิมคือรัตนกุลเสรีเลิงฤทธิ์ต่อมาท่านแต่งท่านแต่งงานกับนายสินธุสอนสงครามมีบุตรคนเดียวคือร้อยเอกจิทัศน์สอนสงครามนะคะ เมื่อสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นครองราชย์ด้วยทรงพระอนุสรณ์คำนึงถึงว่าพระพี่นางเธอพระกัลยาณิวัฒนาเป็นพระโสธรเชษฐภัทินีอันสนิทและคงมีอุปการะคุณแด่พระองค์คือเลี้ยงเลี้ยงรัชกาลที่เก้ามาตั้งแต่เด็กๆอายุห่างกันสี่ปีเรียกว่าอุ้มใส่เอวาไปดูแลแทนแม่ตลอดนะคะจึงมีพระบรมราชโองการ สั่งให้สถาปนาสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากลับไปลงตำแหน่งพระอิสรยศตามตามพระราชวงศ์เดิมทุกประการในคืน นะคะและต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอทรงเสกสมรสอีกครั้งหนึ่งกับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์พระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกกรมขุนเพชรบุรีอินทราชัยกับหม่องระวีกายดานนท์ อ่ะพูดถึงว่าเจ้าฟ้าจุฑาทุตคือใครพี่ขออนุญาตแทรกนิดนึงนี่ความรู้ส่วนตัวนะไม่ได้อยู่ในกระดาษ รัชกาลที่ห้ามีลูกกับอ่าเรียกว่าลูกกับอ่าแม่เดียวกันเนี่ยก็คืออ่า พระนางพระนางเรือล่มเนาะจะพระนางจะ สุนันทากุมารีสว่างวัฒนาสวภาผ่องศรีนะสว่างวัฒนาก็คือย่ารัชกาลที่ เก้าใช่ไหมคะก็มีลูกคนแรกเป็นเจ้าฟ้า เป็นมกุฎราชกุมารองค์แรกแล้วสิ้นพระชนม์แล้วต่อมาก็เป็นพ่อในหลวงก็คือ องค์เจ้ามหิดลใช่ไหมคะไอ้เจ้าฟ้ามหิดลแต่ลูกของรัชกาลที่ ห้ากับ กับ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถมีห้าพระองค์นะองค์แรกคือองค์แรกคือเจ้าฟ้าสิริราชใช่ไหมที่สิ้นพระชนม์ไปถูกไหมฮะแล้วมีอีกห้าจริงๆมีหกหกชายเลยนะ องค์ที่สองเนี่ยก็กลายเป็นองค์แรกก็คือรัชกาลที่หก และจะเชื่อไหมว่า มีอีกสามพระองค์แล้วสิ้นพระชนม์ไปนะหนึ่งในนั้นคือเจ้าฟ้าจุฑาทุต ธราดิลกเนี่ยแล้วองค์สุดท้ายซึ่งมาเป็นรัชกาลที่เจ็ดก็คือเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชแต่เชื่อไหมฮะว่า มีบุญขนาดไหนมีลูกชายตั้งหกพระองค์เลยเพราะฉะนั้น เราก็ใน ต่อมานะคะในวันที่ สิบห้ามิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบ พระพี่นางนะคะก็ป่วยนะคะก็มีปัญหาเรื่องท้องนะคะหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อวันที่ หนึ่งมกราคมนะคะ สิ้นพระชนนะคะเมื่ออายุ วันพุธที่สองมกราคมหลังปีใหม่วันเดียวเองนะสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะทรงสิ้นพระชนม์ในเวลา สองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีก็คือวันที่หนึ่งนั่นแหละแต่ว่ามันหลังเที่ยงคืนนิดหน่อยก็เกิดเป็นวันที่สองนะรวมพระชันษาแปดสิบสี่ปีสองร้อยสี่สิบเอ็ดวัน หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สำนักพระราชวังจัดพระศพถวายเกียรติยศสูงสุดตามพระราชประเพณีมีพิธีถวายสรงน้ำพระศพที่พระที่นั่งพิมานรัตยาแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพนักงานเชิญพระศพลงสู่ประดิษฐานพระแท่น แว่นฟ้าทองประกอบด้วยพระโกศทองใหญ่นี่เรียกว่าเท่ากับพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งเลยนะถือรักพี่สาวมากๆเลย
ครับ
ประกอบด้วยพระโกศทองใหญ่ภายใต้เบญจประดลเศวตฉัตรคือเศวตฉัตรห้าชั้นณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังต่อมาในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานถวายเจ็ดวันถวายพระศพนั้นพระบาทสมเด็จพระพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศสถาปนาเกียรติยศสมเด็จพระพี่นางเธอให้เจ้าพนักงานจัดสัปปดลเศวตฉัตรเจ็ดชั้น กลางพระกั้นพระโกศพระราชทานนี่รักพี่สาวมาก รัฐบาลไทยได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีให้สถานราชการสถานที่ราชการและวิสาหกิจสถานการศึกษาทุกแห่งลดธงลงครึ่งเสาเป็นเวลาสิบห้าวัน เห็นไหมเยอะมากเลยนะให้ข้าราชการพนักงานทุกคนไว้ทุกสิบห้าวันตั้งแต่วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นต้นไป ทั้งนี้เป็นการถวายอาลัยในการสิ้นพระชนม์ของพระองค์สำหรับการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิราชราชรัชนครินทร์นะคะรัฐบาลกำหนดพิธีระหว่างวันที่สิบสี่ถึงสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแสดงว่าเก็บพระบรมศพไว้ประมาณเกือบปีนะ
ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ก็ท่านเป็นคนที่สวยมากนะพี่จำได้ว่าคุณยายคุณป้าหมอเนี่ยป้าหมอเรนูเล่าให้ฟังว่าเคย เคย ถวายงานพระองค์ท่านนะคะแล้วก็บอกว่าท่านเป็นคนที่แบบผิวสวยนะสวยเหมือนแบบเหมือนเจ้าหญิงฝรั่งเลยค่ะเพราะฉะนั้นท่านเป็นทั้ง บูและคือท่านมีสมองที่เป็นทั้งเขาบอกว่าสมองซีกขวาน่าจะเป็นด้านวิทย์ด้านซ้ายเป็นด้านศิลป์คือท่านเนี่ยจบเคมี แล้วก็ยังมีความเก่งทางด้านดนตรีร้องเพลงสารพัดอีกเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตนะคะวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนี้ถูกไหมคะวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ครับวันอาทิตย์
ยี่ สิบอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดใช่ไหมคะ
ยี่สิบแปดวันอาทิตย์นะฮะ
ค่ะวันที่ยี่สิบแปดฟรีนะคะท่านสามารถโหลดได้ถ้าเกิดมีอะไรทางเอ๊ะพี่ไม่รู้จะส่งให้ยังไงเนาะเนี่ยสามารถโหลดได้นะเวลาสี่โมงเย็นนะคะ ที่ ศูนย์วัฒนธรรมท่านก็ไปฟังเพลงที่ท่านแต่ง ดนตรีที่ท่านแต่ง รัชกาลที่เก้าเนี่ยเป็นคนที่เก่งทั้งดนตรีทั้งท่านมีอัจฉริยะเรียกว่านานาประการประมาณสามสิบหกอย่างเลยนะคะก็มาจาก พี่สาวคนนี้แหละ นะคะท่านรู้จักอ่าโน้ต
ครับ
ฝรั่งก่อนโน้ตไทยด้วยซ้ำนะคะก็เรียนเชิญนะคะสามารถดาวน์โหลดได้เลยแล้วก็หนึ่งคนจะได้สองใบฟรี
ครับ
จุได้ประมาณพันคนค่ะก็ขออนุญาตกราบลาแล้วก็วันนี้ก็หกพฤษภาด้วยกันนะคะก็อะไรเป็นที่ยิ่งนะคะวันนี้ครบหนึ่งร้อยปีนะคะ
ครับ ครับ
พระราชสมภพของสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ กราบลาท่านผู้ฟังไปณบัดนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะขอให้มีความสุขความเจริญนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสำหรับรายการหนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าในสัปดาห์นี้นะครับก็ได้รับฟังเรื่องที่น่าสนใจจากท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกฤษนะครับ วันพฤหัสบดีหน้านะครับพบกันใหม่นะครับกับช่วงเวลาของรายการนี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาผมปรีชาผลไฟฟ้าพร้อมด้วยท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะ ก็จากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง